คนที่อายหา เจ้าอยู่หม้องใด ก็ดีใจนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่เคารพรักและฮักแพงสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ก็ หลังจากที่เพชรพราวแสงทองนะครับ ออกมาไลฟ์สด ยอมรับ เรื่องคุยกับ หนุ่มในวงจริงนะครับเนาะ แต่บ่ได้เกิดเลยนะครับ เพราะน้อยใจ สามีปล่อยปละละเลยบ่มีเวลาให้สั่นนะ ล่าสุดนะครับบ่าวบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ สามีครับก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊กนะครับ โต้พร้อมงัดหลักฐานนะครับหน้าที่จับได้นะครับภรรยาแอบนอกใจกว่าสามเดือนนะครับยังบอกอีกว่าเมื่อนี้ บ่ได้ต้องการแค่นะครับแต่มันระเบิด <laughs> แล้วว่าพร้อมประกาศยุติบทบาท การเป็น ผู้บริหารวง แสงทองฟินแลนด์อย่างเป็นทางการล่าสุดครับ น้องน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นน้องสาวของ บ่าวบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ เราก็ได้ออกมาโพสต์คือกันนะครับจากกรณีดังกล่าวนะครับ แล้วก็ได้บอกว่าหนูน้องน้ำตาล น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พ้นสภาพ การเป็นบุคลากร แสงทองฟินแลนด์ ขอโทษพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน ชีวิตทุกคนต้องเดินหน้าอาจารย์น้องวานะครับเนาะ ขอออกมาอยู่จุดที่สบายใจและไม่อึดอัด เรื่องนี้หนูได้คุยกับพี่แพรวและปรึกษาพี่วิกแล้วค่ะอาจารย์ ตัดสินใจดีแล้วขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ยังรักและคิดถึงทีมงานทุกคน ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งในวงแสงทองฟินแลนด์ ยังรักเคารพ พี่แพรวเสมอเหมือนเดิมทุกอย่างขอบคุณค่ะอาจารย์ว่าแล้วก็น้องก็ต่อท้ายด้วย หนูมาด้วยกัน ก็กลับด้วยกันอาจารย์ว่านี่คือคำพูดของ น้องน้ำตาลนะครับน้องสาวของ บ่าวบิ๊กแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะซึ่งน้องน้ำตาลแล้วก็เป็น ตัวเอกตัวหนึ่งนะครับในวงแสงทองฟินแลนด์นะครับซึ่งน้องก็มี เอฟ ซี มากมายนะครับในการตอบรับแล้วก็เป็น เอฟ ซี น้อง มากมายหลายคนนะครับจากการแสดงตรงไหนบางไหนนะครับก็เห็น น้องน้ำตาลนี่ก็มาไล่ท่วมท้นนะครับจาก เอฟ ซี ที่ฮักแพงน้องนะครับล่าสุดน้องก็ขอประกาศนะครับแล้วว่า ขอยุติบทบาท จากแสงทองฟินแลนด์ ตามพี่ชายของน้องคือผู้ใหญ่บ้านแสงทองฟินแลนด์นั่นเองนะครับเนาะ ซึ่งนายวิก็เข้าไปสังเกตเบิ่งคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ หลายๆคอมเมนต์ก็ ก็ให้บอกว่าก็ให้กำลังใจทั้งคู่นะครับเนาะอยากให้มาประสานคือเก่านะครับอยากให้ แต่ว่าอยู่ร่วมกันคือเก่านะพี่น้องแต่ว่าหลายคอมเมนต์อยู่คือกันนะครับก็บอกว่า จั่งซั้นก็บ่ถืกว่าซั่น <laughs> นะครับเนาะสิให้มาอยู่จั่งใดว่าซั่นว่าก็ในเมื่ออิหยังล่ะอ่าคอมเมนต์นะครับสิให้มาเป็นอิหยังอะสามคนติซั่นประมาณนี้นะครับเนาะในเมื่อผู้หนึ่งก็บ่หนีผู้หนึ่งก็สิเฮ็ดจั่งใดนะครับสิอยู่สามคนเอาเว้าก็ตามภาษาบ้านๆเราเนาะสามคนผัวเมียที่ <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่าคอมเมนต์นะครับเด้อนี่นะบ่อามีบ่ได้เนาะอันนี้ก็ไปส่งคอมเมนต์นะครับเนาะจะเฮ็ดจั่งใดนะครับก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องราวที่มาแล้วก็ก็เห็นใจบ่าวบิ๊กว่าซั่นว่านะครับก็หลายๆคอมเมนต์นะครับที่ทนอยู่ก็คงสิยากครับว่าผู้หนึ่งก็ยังอยู่อยู่จั่งซี้นะนะครับเนาะก็หมายถึงคนมือที่สามนะครับเนาะก็นี่ก็นาวีก็มาเว้าตามคอมเมนต์ที่เห็นนะครับเนาะก็ซึ่งก็บ่าวบิ๊กก็ได้ไลฟ์อ่าก็ได้ไลฟ์อ่าคำบอกไปต่อว่าผมทำให้เป็นเรื่องเป็นราวก็จริงครับยอมรับแต่เพียงผู้เดียวขอยุติบทบาทในนามผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ขอถอยออกมาเองก็แล้วกัน ทุกสิ่งที่พูดจริงทุกอย่างกันละวานะครับเนาะถ้าพูดเท็จขอให้ข้าพเจ้าจมลงดินนะครับถ้าพูดจริงไม่เท็จขอให้รวยๆเวลานี้หมดเวลาปรับเข้าหากันแล้วเพราะไม่เคยแคร์ความรู้สึกเราแม้แต่นิดเดียวอะไรเป็นที่อะไรเป็นที่ชื่อผมก็ขอมอบให้ลูกทั้งหมดผมค่อยไปหาใหม่พร้อมบอกอีกว่าวันนี้ตนอาจเป็นผู้กระทำทำให้เป็นเรื่องใหญ่แต่เรื่องที่ตนเจอก็หนักหนาสาหัสจากเข้มแข็งก็กลายเป็นอ่อนแอแต่หลังจากจบไลฟ์นี้จะหยุดทุกอย่างและวันนี้พูดอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ขออภัยทำให้ผิดหวังแต่ชีวิตต้องเดินหน้าจะอมทุกข์ได้ไม่นานแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังสถานะยังคงเดิมเพราะฉะนั้นนี่คือจากการโพสต์และก็การระบายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่านายบิ๊กเนาะสิ่งเราก็คือว่าแหละพี่น้องก็ที่เห็นนะครับจะนี้เป็นกระแสไวรัลมาอย่างแห้งเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองนะครับเนาะก็ไปเบิ่งบางช่วงบางตอนนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ไลฟ์สดนะครับในช่องของเรานะครับเนาะพูดถึงกรณีดังกล่าวและเป็นครั้งสุดท้ายและก็ที่บ่ขอพูดและบ่ขออะไรอีกสันละวานะครับเนาะไปเบิ่งบางช่วงบางตอนครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับไลฟ์นี้เป็นการพูดครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่พูดอยู่แล้ว พอแล้ว แล้วเราก็ move on ทันทีเลยนะครับ ความเป็นผัวมันรู้สึกอยู่แล้วว่า ความเป็นผัวมันรู้สึกแล้วว่าเมียเราเนี่ยรู้สึกรำคาญเรา แล้วก็รู้สึกว่าตีตัวออกจาก รู้สึกว่าห่างออกจากเท่าไหร่น่ะ เหมือนจะเครียดอย่างเท่าอย่างเหมือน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 จะเครียดอย่างเท่าอย่าง บาที่นี่ คอยนี่กลับมาสงสัยบัดนี้คอยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นแปลกๆคอยก็เลยมาเปิดมือนั่นบังเอิญมันบังเอิญที่ข้าพเจ้าเปิดกล้องวงจร เออเปิดกล้องวงจรเปิดกล้องวงจรอยู่อยู่ข้างอันห้องข้างล่าง ฉันเปิดกล้องวงจรสามารถสามารถแค่เวลาฉันเปิดเบอร์ในบ้านเพราะน้องคอปเตอร์ไม่ได้เปิดเบอร์จอบเมียดิ คือยานคอปเตอร์มันปวง ฉันยาน ฉันยานอันคอปเตอร์มันปวงยางในเฮือนฉันเออมันไปจับอันนั้นอันนี้แตกก็เลยเปิดเบอร์ในโทรศัพท์ นี่เรื่องของเรื่องนี่ก็เลยเปิดเบอร์ในโทรศัพท์มา เฮ้ยคอปเตอร์มันนอนไปสินะตอนนั้นข่อยอยู่ต่างจังหวัด ข่อยอยู่ต่างจังหวัดเราอยู่เราคือมีงานอยู่น้ำกันเหมือนกันแล้วก็บอกว่าให้เธอนอนอยู่นี่ล่ะพางานพาน้องเพียงไปงานระวังสิเราบอกว่าเราบอกว่าพ่อบ่ต้องไปเด้อบ่ต้องกลับน้ำแม่เด้อให้พ่อไปงานเลยพาน้องเพลงพาทีมงานโตเกียวมิวสิกไปเลย เพราะว่ามือต่อไปนั้นวงบางแต่ว่าน้องเพลงมีงานเออน้องเพลงมีงานก็เลยอ่าข่อยก็เลยไป ไปอ่า นครพนม บัดนี้ข่อยสินอนข่อยเลยเปิดกล้องเบิ้งข่อยเลยเปิดกล้องวงจรเบิ้งเบิ้งในโทรศัพท์นี่ข่อยเลยเปิดเบิ้งว่าคอปเตอร์นั่นไปข่อยเปิดไปแล้วข่อยเห็นแค่ภาพเอ้า เอ้า เอาแล้วเอาอีกเมียฉันคือบ้านนอนมาสั่นก็เลยก็เลยกำลังสิสู้มาได้หันไปหาเมียของกำลังสิห้องให้เมียก็เลยบอกห้อง ก็เลยถามก็เลยนางเบิ้งนางเบิ้งกับขี่อยู่นั่นนางเบิ้งเล่าเล่ายางนั่น เราบัดใส่หูฟังเราเสือฟังเราบอกโทรศัพท์อย่างนั้นยางบอกอย่างนั้นยิ้มหน่อยยิ้มแย่ยิ้มหน่อยตอนนั้นผู้ใดฉันว่าเอา นี่ลุยคือบ่แมนน่าฉันเบิ่งดิอันนี้ลุยไม่ได้อ่อน คู่เตือกับบ่แมนเพื่อนกับบ่แมนผู้นี้กับแมนบ่แมนจักคนความหมายมัน เออบ่แมนจักคน มันไม่ใช่สักคนเลยที่แกคุย ข่อยก็ได้เก็บไว้ข่อยก็ได้เก็บไว้เก็บไว้ในใจข่อยนี่แหละว่า ข่อยสั่นข่อยต้องมารับว่าข่อยข่อยต้องมารับว่าเอ้าเราบอกให้ข่อยเล่านั่นบอกให้ข่อยว่าให้ข่อยพาน้องเพียงไปงาน แล้วมื้อนี้เราก็เป็นสี่วันแล้วก็คุยโทรศัพท์ผู้ใดว่าแล้วเรากลับบ้านไปเราไปคุยโทรศัพท์ คือเราบอกว่าให้เธอไปงานกับน้องเพลงเลยฉันจะอยู่ฉันจะกลับบ้านกับนุชซี่ก็ไม่ได้คิดอย่างแค่แล้วสร้างบ้านไปกับน้องเพลงพาน้องเพลงไปอะไรสุดใครนั่นนะคะนี่เพราะว่า ด้วยความว่าเดี๋ยวไม่มีคนมางานเอานั่นนี่ไปโปรโมทการตลาดเขาก็ไปแต่เราเราแต่ว่าเคยถามเราคือว่าให้พ่อกลับน้ำแนงสิเนี่ยมันแค่มางานเราก็บอกถามเคยถามเราสอบเคยกลับบ้านเราดิเคยถามสองสามรอบเรากับครูเตอร์คุยกันมาครูเตอร์เขากลับบ้านเนาะ ไปงานมันหลักไกลๆนึง ปตนอกแรมดอกเคยถามรอบนึงแล้วก็ว่าสิไปสิเล่นไหมยังไปนอนพลังนะสิโอโอเคขอยานแล้วเมียข่อยด่าข่อยแล้วข่อยยานแล้วข่อยสั้นแล้ว คือเมียเราเมียเราหายข่อยแล้วเมียข่อยหายข่อยแล้วข่อยก็เลยเศร้าข่อยก็เลยเศร้าเศร้าบาสิกลับบ้านข่อยเออเจ้ากลับซะข่อยก็จะไปพาลูกน้องไปงาน ข่อยเปิดไปเราข่อยเห็นแล้วเราคุยโทรศัพท์ข่อยสั้นนอนมาหลับหอดเศร้า ข่อยเก็บไว้ได้แต่ข่อยอยากถามเล่าของสีนา บานี่คำมา กับคอนเสิร์ตของเพลงข่อยก็กินจิ๊บนิดนิดหน่อยข่อยก็จิ๊บแล้วมีนี่หน่อยข่อยก็ถามข่อยก็เลยอยู่อยู่อยู่ตัวอาหารอยู่ตัวอันของเพลงละลองตั้งที่ข่อยอยู่ตัวข้างล่างข่อยถามว่ามือขึ้นเธอคุยโทรศัพท์กับผู้ใด บางสิล่ะคือยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แท้ เราก็เรียกว่าไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้คุยกับใคร คุยกับผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้บอกบอกเอ่ยถึงคนที่สามแล้วเขาจะเสียหายเนาะ ไม่ได้คุยกับไผเรื่องนั้นนี่ บอกบอกเลยข่อยให้ข่อยเสียความรู้สึกบางครั้งเลยว่าแล้วตัวข่อยว่าเราไม่ได้คุยกับไผ ทั้งที่ข่อยหูอยู่ข่อยเบิ้งวงจรนี่ข่อยเบิ้งแต่เราบอกนี่จนว่าจบงานนี่ว่าเล่านี่เป่าโทรศัพท์ สิ่งที่ข่อยอัดอั้นเราบอกโทรศัพท์บ้าโดยตลอดแล้วเราบอกข่อยว่าเราบ่ได้เบา ผัวถามว่าคุยโทรศัพท์กับผู้ใด ใส่หูฟังแล้วมีพฤติกรรมที่ระดับหล่อๆอยู่ในห้องโถง บ่ตอบข่อยเลยจนว่าขามมือมาก ขามมือมากข่อยถามที่นี่ละข่อยถามที่นี่ละตื่นขึ้นมาเราโพสลงเฟซเลยว่า กูไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กูรักองค์กรรักครอบครัว เอ้า ก็จะเป็นแบบนี้เขาก็งูแต่ว่าฉันพี่ก็ผัว ฉันว่า ฉันตกใจบักครั้งเลยว่าเราบอกว่าเราโพสลงเฟซว่ากูไม่ใช่บ้านที่สรุปกันเนี่ยใครก็ถามมาคุยโทรศัพท์น้ำผู้ใด ใครบ้านได้บอกอย่างอยู่เราไปโพสลงเฟซปั้งบักแห้งเลยบอกให้ใจเขาคักเลยกูเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์กูรักองค์กรกูรักครอบครัวอนานี่แล้วก็โพสรูปทุกคนไม่มีรูปผัว ใจฉันรู้สึกยังไง นี่คือดอกแรก ทางของฉันดอกแรก นี่คือดอกแรกนะ แม่โพสทำไมกูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วหลังๆมาแม่พูดกูกับพ่อบ่อยมากนะ แม่พูดกูกับพ่อกี่รอบ เดือนนี้สองรอบแล้วนะแม่ขึ้นกูขึ้นมึงนี่พ่อเสียใจพ่อนอนร้องไห้นะ แล้วเมื่อคืนพ่อแค่ถามว่าแม่คุยกับใครโอ้โหแม่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแม่ กระโจนมาคุยกันมาครั้งนั่งกันเลยว่าบ่ได้มีหยังคุยเรื่องซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อรถว่าสั่นเออนั่งบอกว่านั่งคุยเรื่องซื้อรถอีหลีนะมังสิ นั่งคุยเรื่องซื้อรถอีหลี เออ มาที่นี่ มาที่นี่ ข่อยก็เสื้อเสื้อแบบเสื้อไปแล้วแล้วก็แล้วพอเร็วๆไปพอข่อยอยากมันเลี้ยวไป เออ ข่อยก็เลี้ยวไปข่อยอยากให้มันเลี้ยวเพราะว่าข่อยนี่เกิดมาในครอบครัวที่ บากหมางมาตลอดข่อยบ่อยากให้ข่อยเองนี่ต้องมาเป็นในสิ่งที่ข่อยบ่อยากเป็นข่อยโฆษณาตลอดว่าฉันไม่อยากเป็นครอบครัวที่มีปัญหาอะไรฉันก็เว้าโฆษณามาตลอด มือต่อมา ฉันก็เลยไปสืบบามันแม่นเรื่องซื้อรถบ่คุยโทรศัพท์นี่คุยเรื่องซื้อรถบ่ มันบ่แม่นบัดนี้ มันบ่แม่นคือตัวเราแล้วนี่คือจับได้แล้วว่าคุยโทรศัพท์แต่แต่เพิ่นตัวเพิ่นตัวว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้คุยเรื่องรถบ้านเพิ่นไปคุยเรื่องอิหยังนั่นสิเขา ข่อยก็เลยไปจับจูข่อยก็ไปสืบมาบอกตรงว่าบุคลากรในวงนี่เขาก็รักฉันเหมือนกันนะ ลูกน้องในวงนี่ไม่มีใครไม่ไม่มีใครไม่รักฉันเขาก็รักฉันเหมือนกัน ถ้าไม่รักฉันอ่ะฉันไม่สามารถรับรู้เรื่องทุกอย่างได้ในวันนี้ คนส่งข่าวมันก็มีคนส่งข่าวที่อยู่ในวงมันก็มีแต่ฉันไม่เชื่อนะฉันเก็บพิจารณาว่าเขาต้องการประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายมาเล่าแบบนี้เราฟังฉันก็เก็บมาตลอดนั่นก็บอกเลยว่าเดี๋ยวคืนนี้แม่จะมีอะไรคุยด้วยเป็นมาสิแม่มีอย่างสิคุยน้ำ หลังเลิกงานแล้วก็มาคุยมัน เราก็บอกว่ามือที่เราบอกมือนั่นนะ มันเป็นเรื่องรถ มันเป็นเรื่องว่าเล่าน่ะไปคุยกับแฟนเก่าเล่าที่เป็นหมู่สนิทกันเอ้า ที่ใช่ไหมสิล่ะแต่น่ะฉันหูใช่กันเลยว่าเขาหูอยู่ดอกว่าเธอตัวฉันเพราะอย่างที่นาเธอนั่น อมความทุกข์อยู่ในหนาเธอเบิดมือ เธออมความทุกข์ในหนาเธอเบิดมือเบิดเว้นหลุดตอนนี้ ที่จังใด ฉันก็อมเธอก็อมฉันหัวเธอตัวฉันฉันก็อยู่หูในใจฉันแล้วเธอนั่นเมื่อนั้นเธอเป็นเมื่อยเป็นพี่ยาเป็นยังเธอทุกข์ในใจเธอว่าเธอตัวฉัน แม่นบอ นั่งกับบอกว่านั่งคุยกับคนนี้คนนี้คนนี้น่ะเป็นแฟนเก่าคนนี้เนี่ยเป็นแฟนเก่าเป็นเพื่อนกันว่าไม่หยังใช่หรอเป็นแฟนเก่าเนี่ยเธอก็รู้ว่าในใจฉันนี่เธอไปคุยกับอย่างแฟนเก่า ยิ่งแฟนเก่ายิ่งห้ามคุยคุยไม่ได้ฟังเด้อฟังฟังฟังจากความคุยกับแฟนเก่านี่คุยไม่ได้นะเพราะฉันไม่ชอบฉันขอร้องให้เธอเลิกคุยได้ไหมเอาคนที่นี่ไว้ได้ไหม อย่าเท็จอีเด็ดขาดทั้งหมดมักเขาก็ให้ เขาก็ให้ใจว่าผู้สาวผู้สาวกับเมียเขาแหละเนาะฉันก็ให้บักคักเลย ให้ ให้บักคักเลยว่าเมียตัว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  มันไม่ได้บอกแล้วก็บอกให้มันเปลี่ยน ว่าเป็นอย่างไม่ได้คือเป็นอย่างเขาคือเรียพูดเขาคือเรียพูดน่ะนะมันสะสมมามันสะสมมาไม่ใช่ว่าค่อยเป็นคนอยากทำอะไรคนอื่นมันไม่ใช่ต้องคิดตรงนี้ด้วย อืมแล้วค่อยไม่เคยโพสต์เรื่องครอบครัวด้วยมีแต่เพื่อนแต่เป็นคนโพสต์มีแต่ค่อยเป็นคนบอกเพื่อนลบมีแต่มีแต่ค่อยบอกเพื่อนอย่าทำอย่าทำ เมื่อนั้นเราศูนย์มาครั้งนี้แค่คำว่าเขาจะเบิ่งก่อนเราศูนย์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 แล้วเขาก็ไม่ได้เบิ่งซ้ำเมื่อเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งย้อนหลังแล้วนี่มาเบิ่งย้อนหลังละมาเบิ่งเสียบย้อนหลัง มันดิพาเมื่อนั้นเราก็ศูนย์ไข่แท้ ข่อยแค่บอกเขามาข่อยจะเปิดกล่องแล้วศูนย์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 แล้วเราก็บอกกูบอกมึงกับฉันเลยเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่ภรรยาพูดกูพูดมึงตกใจที่สุดในประเทศไทยที่ที่สุดในโลก ที่เราเป็นนะสินะ ก็มาด่ากันอย่างนี้แหละห้องท่วงนั่นแหละข่อยก็ไม่ได้ด่าก็เราดอกข่อยก็ข่อยก็บอกไปตามภาษาข่อยบ้าบอกข่อยแล้วแล้วก็ให้ข่อยนั่นสิเฮ้ยศูนย์นะกูว่า เป็นแต่ศูนย์คักศูนย์แน่แท้ศูนย์ในฉัน ศูนย์แบบ ศูนย์บักคัก ฉันก็ต้องมากราบนั่งมาขอโทษเด้อฉันไม่ใช่ตีเศร้าเบาเศร้าบายฉันแบบฉันขอโทษฉันขอฉันขอ ฉันไหว้เลยนะหมายว่า เศร้าเบาฉันถอดไป ไปนอนเป็นยังไงสิไปฉันก็ตอบหน้านะก็ตอบมาฉันเสียหน้าไหวหรอฉันก็เลยไหวว่าเออเอียงกระซางฉันบ่ดีฉันขอโทษฉันก็เลยไหวนั่งกลุ่มไหวนั่งไอ้เศร้าบอกนะครับก็คือ บ่ไหวนะแม่แล้วก็ให้จังหวัดหกโมงเช้าเป็นยังข่อยก็อยากไปญี่ปุ่นสองคนลูกข่อยอยากเห็น ข่อยอยากเห็นว่าข่อยอยากเห็นว่าข่อยไปญี่ปุ่นสองเจ็ดมือนี่มันจะเป็นจังไดจังซี่แม่ ข่อยอยากฮู้เจ็ดวันอันตรายเนี่ยข่อยอยากฮู้ว่าสิเหลือเกินว่าเป็นจังได เออ เจ็ดมือที่ข่อยโบอยู่น่ะ คุยโทรศัพท์ตลอดแล้วไม่ได้คุยน้ำข่อยพอคุยกับใคร คุยกับใคร คุยตลอด เอ๊ คุยตลอดวางสายจากข่อยปั๊บคุยปุ๊บ ซุปแล้วกระจับปูได้ ไปน้ำนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไปน้ำนี่ละนี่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 นั่นแหละไปน้ำกันนั่นน่ะ กันร้อยไปน้ำกัน ขันคนมัน คือตอนตอนกลางเว้นนี่บอกบอกว่าไปช้อปปิ้งยูเนียนมอลไปนะอันนี้แต่ว่าคำมาอยู่สี่โพดปัง ฉันอยู่ร้านนี้นี่นี่ร้านแซกโซโฟนนี่นี่นี่ บางผู้ซ่าน่ะมันกับโพสต์กันป่ะอุ้ยฉันอยู่ร้านนี้ป่ะสันมันโพสในสตอรี่มันโพสมันโพสในสตอรี่มันอยู่ร้านนี้แล้วเมียกูก็อยู่ร้านนี้ อ้าว เมียฉันอยู่ร้านนี้นะ แล้วบักอันนั้นอยู่ร้านโอ้เอาเอาเอาใช่ปะเอาแม่นมาเราแบบนี้เอาใช่ปะเอาแล้วเอาอีก แล้วก็อินสตาแกรมบอกเคยกดไลค์ไปกดไลค์เขาย้อนหลังเป็น จักเดือนเป็นเกือบปีมันก็เอะแต่ละอย่างอะนะ แล้วก็ไปน้ำกันอันสนิทสนนี่ละนางงน้ำกันอันนี้ละแล้วก็ไปนามิกตลอดไปหน้ามิกตลอดเลยจ้าหลังๆมานี่ไปหน้ามิกตลอด ไปนั่งอยู่หน้ามิกตลอดโอ้ยฉันเจ็บ ช่องมึงอ้าวเป็นนางโดดแท้อ้าวคือหน้าขมาแท้ซาตนาเอิญบอกบอดเพี้ยวมาเนี่ยเราไปใส่แล้วขึ้นพูดอยู่ข้างหน้าคนที่ไปเอิญเอาทำไมเพื่อไปเอิญเอาฉันรู้มาเลยตลอดเลยแหละฉันรู้แล้วฉันก็นั่งดูมาตลอดว่า มันจะย่ำเก่งกันบอลนี่ คุณนั่งต้นถั่วอยู่นี่ หนึ่งกับไปอีดีแบบไปเบื้องงานไปเบื้องความเป็นไรของเครื่องเสียงสองมันไม่เคยไปไงคนเราน่ะ อันนี้พูดแบบเบาๆจะไม่พูดทั้งหมดให้เข้าใจว่าทำไมเราถึง ไม่เสียใจในวันนี้เพราะว่าอะไรสิ่งที่เราพูดเราไม่เสียใจ เราไม่เสียใจเพราะว่าเราตัดสินใจแล้ววันนี้ใครที่อยากจะด่าผมว่าผมเป็นคนร้ายคนเลว ด่าได้เต็มที่ เพราะผมก็เกินทนมาเหมือนกันผมเกินทนในผมอายุเท่านี้ผมแบกรับทุกอย่าง ไม่อยากบีบน้ำตา ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้ขอแค่มีลูกก็มีความสุขแล้ว ที่ผ่านมา ไม่อยู่นี่ ก็มีทุกคนมาฉันบุดีปัญหาทุกอย่างเกิดจากฉันเหรอ เซตแรกลูกน้องออกสามคน ก็ว่าย้อนฉัน มาอยู่ในหาปี อะไรก็เพราะฉันหมดทุกอย่าง แล้วเบิ่งมันเจริญขึ้นบักคักมีแต่น่าเจริญ ผู้บ่เคยมีบ้านกี่บ้านบ่เคยมีรถกี่มีรถมันเจริญมันหมดทุกอย่าง มาอยู่นี่มิตรฉัน เด็กหน่อยสิบสามคนออกกันย้อนฉันเฮ้ย ชีวิตฉันแบบ ทะเลาะกับคนรอบข้างอย่างนี้เหรอไม่บ้าเหรอคือฉันทำเพื่อทุกคนแต่ว่าพอสรุปแล้วมีแต่คนบอกว่าเออมันผิดกับคนนั้นผิดกับคนนี้ผิดกับพี่น้องเมียผิดแม้กระทั่งกับแม่ตัวเองล่าสุดผิดกับเมียอีก แล้วกูจะอยู่ในแล้วกูมีใครนี่ตอนนี้เนี่ยฉันมีใครฉันไม่มีใครเลย ไม่ได้มีเพื่อนอยู่เคียงข้างกายไม่ได้มีบริวารฉันอยู่มันตัวคนเดียวติดตลอด พึ่งพาแต่พึ่งพาแต่ไม่ได้ ไว้ใจใครก็ไม่ได้ เมื่อนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วเป็นอย่างข่อยคือหมอเบาเพราะว่ามือนั่นนี่รู้ถามนั่งว่า มึงเสี่ยวมันออก เลยบอ บักนี่ ถามเป็นชั่วโมงนั่งบอตอบว่าเอาออกหรือบอออก ก็แสดงว่านั่งบอได้แค่ฉันเลย คนเราเนี่ยมือมิกมีมีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่ มีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่มันไม่ได้มีบักเดียวหรอก แต่ว่าเอามันออกมาเอากันไปคุยในทะเล ไปคุยกันอยู่ในทะเล อัดเสียงให้หมดการคุยกันอัดไม่หมด อัดเสียงคุยกันเบิด ฉันหัวตรงฉันหัวตรงมันไม่ต้องมีมือนี่ ฉันคุยเรื่องอะไรจะอัดให้หมดแต่ฉันไม่มีทางจะเปิดพวกเธอฟังหรอก คุยกันจริงแต่ไม่ได้คุยว่า แบบนี้ แต่กับย้อนเราอยู่กับคุยว่าใหญ่คนหูแต่ในเมื่อมันเกินไปมันสุดจะทนฉันก็ต้องเบาหรือเปล่า เธอให้อยู่ต่อได้เลยไม่เป็นไรฉันรับได้ แต่จิตสามัญสำนึกก็ต้องแค่ความรู้สึกของฉันประมาณถ้าอยู่ต่อไปแล้วกูจะรู้สึกอย่างไร นี่ลุยถามมา เอามันออกเลยบอ มึงเอามันออกกระจกขันมึงบอกมันออก กูจะเอามันออกฉันก็ต้องไปบอกสั้นอย่าเป็นอะไรเขาออกขันเขาอยากออกเขาออกเตียวแล้วเขาคุยกันเขาต้องตกลงกันให้ออกผู้ใดผู้หนึ่งก็ต้องออก ก็ต้องบังคับเขาคือคุยกันนั้นก็คือไม่ไม่ได้สรุปอะไรเลยก็คือไม่ได้เชิญใครออกฉันก็ฉันก็รู้เลยว่า ฉันรู้เลยว่าโอเค แค่ถามว่าเอาออกไม่ออกตอบไม่ได้ บ่ต้องคิดว่าไม่เพจมามีปุย ทั่วประเทศไทยมืออื่นบ่อยาก ก็ตอบให้ฉันบ่ได้ไงฉันเลยรู้สึกว่าฉันน้อยใจบักคัก ฉันผิดที่ฉันพูดวันนี้ฉันยอมรับ แต่ว่าฉันน้อยใจว่า ฉันทำมาทุกอย่างขนาดนี้แค่บักอันนี้เอาออกไม่ได้เหรอ มันเป็นอะไรนักหนาแล้วไปร้อยเจอกันดูพร้อมจะบอกไว้ก่อนนะ ร้อยไปเจอกันดูพร้อม แต่บอบอกว่าเจอแบบไหนบอกขอบอกบอกขอนั่นมันจะการใส่ลาย เจอกันหลายครั้งและมันเป็นคือมันก็เจอกันบ่ผิดว่ามันเห็นมันอยู่ในวงเดียวกันมันอยู่มันอยู่ในวงเดียวกันมันก็เจอกันได้ ถ้าคุณบอกว่าเป็นย้อนฉันอะไรสิเป็นอย่างคือบอกก่อนมาถ้าเธอบอกแก้ไขมองนี่มองนี่มองนี่ถ้าฉันเป็นเธอว่าต้องเสียใจฉันจะเป็นอันนี้บ่มีปีไม่คุยอยู่ซื่อเป็นล้วน อยู่ดีเป็นเลยอยู่ดีเป็นเลยถ้าบอกว่าถ้าบอกว่า ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าถ้าเธอไม่แก้ไขถ้าวันหนึ่งฉันแอบไปมีใครเธอก็ไม่ต้องตกใจหรือสงสัยฉันจะบ่คิดจะด่าอย่างเลยถ้าเกิดสิว่าฉันตัวเจ้าของ อันนี้บ่มียังไม่แต่ว่า กับอยู่แล้วกันไม่แบบ happy แม่แล้วมือนี่พอมีปัญหาเกิดขึ้นเกิดย้อนนั่นเกิดย้อนนี่เกิดย้อนนี่เกิดย้อนนั่นเกิดย้อนนั่นเกิดย้อนนี่เราอยู่กันมาหาปีลูกสองคือเบาเบา คือเบาเบา และเวลานี้ บ่มีอย่างเอาขึ้นอะไรเพราะมัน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 บอกวันนี้แล้วเอาเอาขึ้นมาได้แล้ว ก็ขอ วันนี้ ขอยุติบทบาท ขอยุติบทบาท ในนามผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ ขอยุติบทบาท ทุกกรณีที่เกี่ยวข้องกับวงแสงทองฟินแลนด์ ขอถอยออกมาเองแล้วกันณวันนี้ขอถอยออกมาเองไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบากใจนะฉันอยู่ที่นั่นแล้วแบบบรรยากาศไม่ดีขอถอยออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รับผิดชอบเป็นสิ่งที่ทำวันนี้คือขอถอยออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงอีกต่อไป วันนี้ขอสรุปข่าวว่าขอยุติการเป็นผู้บริหาร วงแสงทองฟินแลนด์ต้องกราบขอโทษขออภัยขออภัยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยที่ เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อย่าใช้คำว่าทิ้งดีกว่าใช้คำว่าถอนตัวเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีผม เขาคงบริหารงานกันได้ คิดว่าเพราะผมก็คงไม่มีประโยชน์และสำคัญอะไรขนาดนั้น วันนี้ขอ ยุติบทบาทเป็นทางการนะครับและเรื่องถามว่าไปไม่ไปก็คือไม่ไปแล้ว นะครับ
ครับผม จังไดก็แล้วแต่นะครับนาวีก็ขอเป็นกำลังใจทั้งคู่นะครับ ก็หวังว่าสักมื้อหนึ่งนะครับทั้งคู่ก็สิปรับความเข้าใจกันได้นะครับเนาะนาวีก็เสียดายโอกาสนะครับวงกำลังรุ่งไปได้สวยนะครับเนาะ แต่ว่าก็คือว่านะครับเนาะถึงแม้มันเป็นสิเป็นเรื่องยากก็มีความหวังอยู่นะครับ ในผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศเป็นมันเป็นหมอแล้วนะครับเพิ่นสิวางมือแล้วนะครับเนาะ ก็ต้องมาถึงน้องสาวนำนะครับน้องน้ำตาลหวานน้อยนั่นเองนะครับ ก็ บ่ขอยุ่งเกี่ยวกับแสงทองฟินแลนด์อีกต่อไปนะครับ เพิ่นก็ไปเฮ็ดธุรกิจของเพิ่นคือกันนะครับนั่นก็คือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับสำหรับ อ่าบิ๊กบอสบิ๊กนะครับเนาะอ่าคุณแจพ่อแต้วตังทองกะแล้วก็เฮ็ดอ่าแสงทองฟินแลนด์ต่อไปนะครับกะหวังว่านะครับกะลึกๆนะครับหมอวัฒนาวีนะครับกะหลายท่านคือกันครับกะหวังว่า ทั้งคู่สิกลับมา เฮ็ดวงนำกันอีกต่อไปนะครับกับหวังๆไว้นะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็มาเรื่องมาเล่าข่าวแค่นี้ครับพี่น้องพอกันในวิไว้คลิปหน้าครับพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะก็เล่าข่าวสไตล์บ้านๆของนาวี พอกันอีกคลิปหน้านะครับเด้ออย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยนะครับพี่น้องพบใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยสู้ผู้สุขคนนะครับเด้อสวัสดีมีสุขครับผม